คำเตือนตัวเลขที่นำเสนอเป็นเพียงการคาดเดาโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีครับสวัสดีทุกๆคนวันนี้ทางช่องรวมเลขเด็ดอาจารย์ดังก็จะมานำเสนอเลขเด็ดแต่หลายเลขที่ทางช่องจะมานำเสนอในวันนี้ก็เป็นของเลขเจาะใจลุงหวังเลขเจาะใจลุงหวังงวดประจำที่16ธันวาคม2566เลขเจาะใจลุงหวังให้เลข7กับเลข6ชุด2ตัวให้ถ้าเลข7มาก็จะมี71 73 75 78ถ้าเลข6มาก็จะมี63 65 67 68ชุด3ตัวให้378สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาเลขเจาะใจลุงหวังให้79ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย3ตัวท้ายที่1ออก097ให้79ออก97ถูกตัวกลับของเลขท้าย2ตัวท้ายที่1ครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้เลขเจาะใจลุงหวังยังจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาโตนก็จะเลขรวยหลักงวดประจำวันที่16ธันวาคม2566เลขรวยหลักให้เลข2เลข6เลข3ชุด2ตัวให้ ถ้าเลข2มันมี25 27 28 12 42 92ถ้าเลข6มาก็จะมี64 68 69 06 56 76ถ้าเลข3มันก็จะมี31 35 39 73 43 83สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาเลขรวยหลักให้97ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย3ตัวท้ายที่1ออก097ให้97ออก97ถูกเลขท้าย2ตัวท้ายที่1ครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้เลขรวยหลักยังจะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาโตนก็จะเส้นทางรวยงวดประจำวันที่16ธันวาคม2566เส้นทางรวยให้เลข7เลข4เลข0เลข8ชุด2ตัวให้ถ้าเลข7มันก็จะมี75 72 79ถ้าเลข4มันก็จะมี45 42 49ถ้าเลข0มันก็จะมี05 02 09ถ้าเลข8มันก็จะมี85 82 89สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาเส้นทางรวยให้79ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย3ตัวท้ายที่1ออก097ให้79ออก97ถูกตัวกลับของเลขท้าย2ตัวท้ายที่1ครับเรามาตามกันว่างวดนี้เส้นทางรวยยังจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาโตเรื่องทีเด็ดเลขสยามงวดประจำที่16ธันวาคม2566ทีเด็ดเลขสยามให้เลข8เลข4เลข1เลข6ชุด2ตัวให้ถ้าเลข8มันก็จะมี82 83 85 89ถ้าเลข4มันก็จะมี42 43 45 49ถ้าเลข1มันก็จะมี12 13 15 19ถ้าเลข6มันก็จะมี62 63 65 69สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาทีเด็ดเลขสยามให้79ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย3ตัวท้ายที่1ออก097ให้79ออก97ถูกตัวกลับของเลขท้าย2ตัวท้ายที่1ครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้ทีเด็ดเลขสยามยังจะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาโตนก็จะเลขเด็ดคำชะโนดงวดประจำที่ 16 ธันวาคม 2566 เลขเด็ดคำชะโนดให้เลข 8 กับเลข 9 ชุด 2 ตัวให้ถ้าเลข 8 มันก็จะมี 80 82 85 87 86 81 38 48 98 ถ้าเลข 9 มันก็จะมี 90 92 95 97 96 91 39 49 89 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาเลขเด็ดคำชะโนดให้ 79 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ออก 097 ให้ 79 ออก 97 ถูกตัวกลับของเลขท้าย 2 ตัวท้ายที่ 1 ครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้เลขเด็ดคำชะโนดจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาโตก็ตัวรวมเลขเด่นจากดารางวดประจำที่ 16 ธันวาคม 2566 รวมเลขเด่นจากดาราให้เลข 1 กับเลข 9 ชุด 2 ตัวให้ถ้าเลข 1 มันก็จะมี 12 10 17 14 ถ้าเลข 9 มันก็จะมี 95 98 93 96 ชุด 3 ตัวให้ 871 490 512 893 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมารวมเลขเด่นจากดาราให้ 79 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ออก 097 ให้ 79 ออก 97 ถูกตัวกลับของเลขท้าย 2 ตัวท้ายที่ 1 ครับเรามาตามกันต่อว่าคนนี้รวมเลขเด่นจากดาราจะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาโตก็หนุ่มหน้ามนขอท้าด่วนงวดประจำวันที่ 16 ธันวาคม 2566 หนุ่มหน้ามนขอท้าด่วนให้เลข 4 เลข 1 เลข 8 ชุด 2 ตัวให้ถ้าเลข 4 มันก็จะมี 40 42 45 47 ถ้าเลข 1 มันก็จะมี 10 12 15 17 ถ้าเลข 8 มันก็จะมี 80 82 85 87 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหนุ่มหน้ามนขอท้าด่วนให้ 91 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 2 ตัวออก 91 ให้ 91 ออก 91 ถูกเลขท้าย 2 ตัวครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้หนุ่มหน้ามนขอท้าด่วนยังจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาโตนก็จะได้อาจารย์พิทักษ์งวดประจำที่ 16 ธันวาคม 2566 อาจารย์พิทักษ์ให้เลข 8 เลข 7 เลข 4 ชุด 2 ตัวให้ถ้าเลข 8 มันก็จะมี 80 85 82 83 ถ้าเลข 7 มันก็จะมี 71 79 70 76 ถ้าเลข 4 มันก็จะมี 43 45 46 49 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาอาจารย์พิทักษ์ให้ 90 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ออก 097 ให้ 90 90 เข้าคู่เงินของเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ครับเรามาตามกันว่างวดนี้อาจารย์พิทักษ์ยังจะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาโตนก็จะเลขรวยโอเคงวดประจำที่ 16 ธันวาคม 2566 เลขรวยโอเคให้เลข 1 เลข 3 เลข 9 ชุด 2 ตัวให้ 01 03 09 21 23 29 81 83 89 61 63 69 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาเลขรวยโอเคให้เลข 7 กับเลข 0 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ออก 097 ให้เลข 7 กับเลข 0 เลข 7 เข้าหลักหน่วยเลข 0 เข้าหลักร้อยของเลขท้าย 3 ตัวท้ายที่ 1 ส่วนเลขจับคู่ไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่าคนนี้เลขรวยโอเคอยากจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาโตนก็ฟันธงเลขออนไลน์งวดประจำที่ 16 ธันวาคม 2566 ฟันธงเลขออนไลน์ให้เลข 7 เลข 0 เลข 5 เลข 3 ชุด 2 ตัวให้ถ้าเลข 7 มาก็จะมี 71 74 75 76 ถ้าเลข 0 มาก็จะมี 01 04 05 06 ถ้าเลข 5 มาก็จะมี 51 54 55 56 ถ้าเลข 3 มาก็จะมี 31 34 35 36 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาฟันธงเลขออนไลน์ให้ เลข 1 กับเลข 9 ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้าย 2 ตัวออก 91 ให้เลข 1 กับเลข 9 เลข 1 เข้าหลักหน่วยเลข 9 เข้าหลัก 10 ของเลขท้าย 2 ตัวส่วนเลขจับคู่ไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้ฟันธงเลขออนไลน์จะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาโตนก็เจออาจารย์ผู้เฒ่าท้าพิสูจน์งวดประจำวันที่ 16 ธันวาคม 2566 อาจารย์ผู้เฒ่าท้าพิสูจน์ให้เลข 9 เลข 1 เลข 3 ชุด 2 ตัวให้ถ้าเลข 9 มันก็จะมี 92 94 96 97 ถ้าเลข 1 มันก็จะมี 12 14 16 17 ถ้าเลข 3 มันก็จะมี 32 34 36 37 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่าวันนี้ อาจารย์ผู้เฒ่าท้าพิสูจน์จะกลับไม่เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาโตนตรงเลขไอ้ไข่งวดประจำที่ 16 ธันวาคม 2566 ตรงเลขไอ้ไข่ให้เลข 5 เลข 4 เลข 6 เลข 7 ชุด 2 ตัวให้ถ้าเลข 5 มาก็จะมี 50 53 58 59 ถ้าเลข 4 มาก็จะมี 40 43 48 49 ถ้าเลข 6 มาก็จะมี 60 63 68 69 ถ้าเลข 7 มาก็จะมี 70 73 78 79 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่าวันนี้ตรงเลขไอ้ไข่จะกลับไม่เข้าเป้าอีกไหม คำมาโตนก็จะโหลดเลขรวยงวดประจำที่ 16 ธันวาคม 2566 โหลดเลขรวยให้เลข 0 กับเลข 8 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 0 มาก็จะมี 03 09 70 60 ถ้าเลข 8 มันก็จะมี 81 84 58 28 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่าคนนี้โหลดเลขรวยจะกลับไปเข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาโตนเขาเจออาจารย์นัดงวดประจำที่ 16 ธันวาคม 2566 อาจารย์นัดให้เลข 6 กับเลข 9 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 6 มันก็จะมี 61 63 60 26 76 86 ถ้าเลข 9 มันก็จะมี 95 96 94 19 39 79 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่าวันนี้อาจารย์นัดจะกลับไม่เข้าเป้าอีกไหม คำมาโตนก็พลังเต่าหับงวดประจำที่ 16 ธันวาคม 2566 พลังเต่าหับให้เลข 7 กับเลข 4 ชุด 2 ตัวให้ ถ้าเลข 7 มาก็จะมี 72 75 07 87 ถ้าเลข 4 มาก็จะมี 43 49 64 14 สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้ พลังเต่าหับจะกลับไม่เข้าเป้าอีกหรือเปล่า เอาละครับมาตรงนี้ก็เป็นสรุปและวิเคราะห์ท้ายคลิปของทางช่อง รวมเลขเด็ดอาจารย์ดังทางช่องก็ขอสรุปและวิเคราะห์ดังนี้ คู่เงิน 12 13 16 26 36 66 ชุดทอง 136 213 สำหรับตัวเลขที่ทางช่องนำเสนอก็เป็นเพียงการคาดเดา ขอให้ทุกท่านจงใช้วิจารณญาณในการรับชม ตัวเลขที่นำเสนอเพื่อนำไปเป็นข้อมูล ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ทางช่องก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อน ถ้าท่านชอบก็ได้โปรดกดติดตาม และท่านอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เมื่อมีคลิปใหม่ๆมาลง ท่านก็จะได้ไม่พลาดข้อมูลทางด้านตัวเลข ขอบคุณมากครับที่เข้ามาชมคลิป ขอบคุณครับ